มีใครเคยเอาไม้เซลฟี่หนีบก้นแล้วถ่ายคู่กับแฟนแบบนี้ไหมครับ ซึ่งคลิปที่ได้เนี่ยก็ดูโอเคนะครับ แต่ผมว่าวิธีนี้มันค่อนข้างยากไปหน่อยนะ <laughs> ให้ลองใช้ HOVERAirX1 Pro ดูครับ ตัวนี้เป็นกล้องเซลฟี่บินได้ ที่เพิ่งออกมาใหม่เลยสดๆร้อนๆ ถ่ายได้ความละเอียดสูงสุด โฟร์ เค หกสิบ frame rate แค่กดปุ่มเดียวตัวโดรนก็จะบินออกมาถ่ายตามเราง่ายๆแบบนี้เลยครับ ดูดิ แล้วคลิปที่ได้เนี่ยมันสะดวกกว่าตอนแรกเยอะเลย ไม่ต้องเอาไม้เซลฟี่หนีบก้นละ <laughs> นอกจากนี้เรายังสามารถปรับระยะห่างที่ถ่าย หรือจะเป็นความสูงที่บินได้จากจอดิจิตอลตรงนี้เลยครับ ไม่ต้องเปิดมือถือเลยคือสะดวกมากๆ ที่เจ๋งเลยคือเวลาเราใช้งานเช่นโหมด zoom out
Zoom out.
ซึ่งโหมดนี้ตัวโดรนจะทำการบินถอยหลังและถ่ายเราสวยๆแบบนี้เลยครับ แล้วคือจะบอกว่าเราไม่ต้องกลัวชนด้วยนะ เพราะตัวนี้เขามีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังแล้วครับ เวลาที่เราปล่อยโดรนแล้วบังเอิญมีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้า ตัวโดรนก็จะทำการหยุดเองโดยอัตโนมัติเลยครับ แต่เอาจริงถึงมันจะชนก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะตัวป้องกันใบพัดเนี่ยยืดหยุ่นมากๆ นอกจากนี้ก็ยังมีโหมดการบินแบบ orbit ที่ตัวโดรนจะบินถ่ายเราเป็นรูปวงกลมครับ โหมด Bird Eye ที่ตัวโดรนจะบินขึ้นไปด้านบนถ่ายเราแบบสวยๆ ราวกับว่ามีนกคาบมือถือมาถ่ายให้เราแบบนี้เลยครับ <laughs> และก็ยังมีโหมด Dolly Track ที่ตัวโดรนจะบินตามเราจากด้านหน้า และบินได้เร็วสูงสุด สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ก็ยังมีโหมด manual ที่เราสามารถบังคับโดรนได้เองจากมือถือ ได้ไกลสูงสุด ห้าร้อย เมตรเลย ยิ่งถ้าเราบังคับผ่าน beacon ตัวนี้นะ จะบินได้ไกลสูงสุด หนึ่ง กิโลเมตรเลย หรือจะนำมือถือมาต่อเป็นจอมอนิเตอร์แยกแบบนี้ก็ได้ครับ หรือจะไม่ต่อก็ได้นะ เพราะตัว beacon เนี่ยมันมีจอให้เราดูอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ต่อมือถือ บอกเลยว่าการบังคับผ่านตัว beacon เนี่ยให้ feeling ที่ดีมากๆเลยครับ มือใหม่ก็สามารถบินได้ง่ายๆ และคลิปที่ได้ก็จะดูสวยงามแบบนี้เลย
Kayak ubur-ubur bikin semua terhibur walau hati.